ได้ยินเสียงแล้ว
ใครเปิดอะไรอ่ะ
ใครวิ่งเข้าไปหน้าประตูเดี๋ยวก็โดนหุ่นใส่ละ
Kill or be killed. That's how it works here on Scum Island.
อ๋อ ใครเปิด
My name is John Dick, and I'd like to invite you to join us as our prisoner.
วิทยุ เฮ้ยพี่ตัวเฮียหมอบ <laughs> ตกใจหมดใจ
เฮ้ยผมกดแท็บไม่ได้
อย่าไปนอนข้างฝั่งนู้นเดี๋ยวก็โดนหุ่นยิงหรอกจะนอนยิงหุ่น
ไอ้หุ่นนี่ยิงทะลุเหรอ เอาเฮ้ยอยู่ข้างหลังกูนี่หว่า
มานอนนี่ดิมานอนหลังเนินดิ
ปิดวิทยุปิดวิทยุหน่อยปิดวิทยุหน่อย
เอาจะเปิดรายการก็เปิดจะยิงกันแล้วดิ
ปิดละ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 
เขาเรียกว่าเปิดเพลงบิว
ผมเปิดรายการตั้งนานแล้ว
เปิดแล้วจะได้ยิงไงเอาแล้วนะ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนบักว่ะมีคนบักว่ะ
โอ้ยยิงกันมันเลย
พังยัง
ยังมันยังไม่ล้ม
เหี้ยเอ้ย
ไปแม็กนึงละ
โหลด
ทำไมรู้สึกเหมือนมีหุ่นสองตัวเลยวะ
มีสองตัวลุงฝั่งนี้กับฝั่งนู้น
ไม่เห็นใครอ่ะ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 
แล้วมันมีอะไรอ่ะ
ยิงผมยิงผมผมล่ออยู่อีกตัวหนึ่ง
กระสุนจะหมด
กระสุนแกม
ตายตายตาย
ตายหนึ่ง
ผมวิ่งออกซ้ายผมวิ่งออกซ้าย ผมมาตรง watchtower ซ้ายผมเปิดประตูเข้าไปนะโอเคปะ
cover ให้อยู่ cover อยู่
ยังไม่ได้เหลืออีกตัวหนึ่งไม่ใช่เหรอ
เข้ามาแล้วเข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว
อีกตัวยังอยู่ไหนอะแค่นั้นแหละ
หาให้อยู่
เอ้าตัวอีกตัวหนึ่งมันบั๊กอยู่ปะน่ะ
อีกตัวหนึ่งมันอยู่อีกฝั่งหนึ่งมันไม่น่ามาหาเรา
กระสุนเหลือแค่
เคลียร์เคลียร์เคลียร์
สี่แม็กเอง
กระสุนผมหมดละ
เอ้ย
โอเคอะ
เดี๋ยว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 
เกมผมเกลี้ยงเลย
แล้วแบบแม็กตัวบักแบบจมดินดุ๋มบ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 ุ๋มเลย
AK กระสุนผมหมดละ
ไม่ต่างกันเลยครับหมดเกลี้ยง
แต่ลูกซองแล้วตอนนั้น
อ่ะปืนพกไปก่อนครับ
แล้วพี่แก drop อะไรบ้าง
ไม่ drop อะไรเลยมันได้แค่
fame point อ๋อ
แล้วเมื่อกี้ใครเป็นคนสุดท้ายอ่ะ
วิ่งกำลังวิ่งเข้าไป
ไปทุกคนเข้าไปข้างในกัน
เดี๋ยวใจเย็นฮะใจเย็นฮะ
โอเคครับ
ขอเตรียมของก่อนอย่างเช่นดาบสปาร์ตา
งั้นเดี๋ยวลูกซองนำนะโอเคไหม
ได้เดี๋ยว support ให้
โอเค
ไม่รู้ผมรอตัด
รับทราบ
<laughs>
ยืมอย่างเดียว
ทุกคนพร้อมนะ
พร้อมแล้ว
โอเค
ทุกคนจะไม่ได้กลับออกไป ประตูข้างหลังถูกปิดแล้ว
พวกเราจะไม่ได้กลับออกไป
นี่คือเซตแตกหมู่
เฮ้ยกู
เสร็จแตกหมู่
เฮ้ย
ไม่ได้เอาของมามากเลย
ใครแย่งศูนย์ AK ในนี้มี
ไหน
AK47
โอเคของพอ
ใครรู้ทางนำเลยใครรู้ทางนำเลย
ดูทุกห้องดูทุกห้อง
ไม่เราจะมุ่งตรงไปกินการ์ดเลยใช่ไหมไม่
ได้
จะมุ่งไปกินการ์ดเลย
ฟาร์มใช่ไหมยังไง
เฮ้ยลูกซองลูกซอง
ไม่ฟาร์ม
มาถ้าไปกินการ์ดเลยเดี๋ยวลุงนำ
ไปเลยไปเลยไปเลย
ฟาร์มไปเรื่อยๆก็ได้
กระสุน AK US I S U เอาไหม
เอาขอหมดเลยตอนนี้ ไม่มีกระสุน
AK S นี่นะ AK S U นะ
เอาเลยฟาร์มเลยเดี๋ยวผมกันให้
อ๋อโอเคครับ
ใครได้ล่ะ AK 47อ่ะ
เอาว่ะยาวๆอ่ะ
เฮ้ยแล้วซอมบี้ไปไหนหมดอ่ะ
ซอมบี้ไม่เกิด
เดี๋ยวเจ้า
เดี๋ยวก็ไปข้างในเดี๋ยวก็ได้เจอเป็นฝูงอ่ะข้างในอ่ะ โหอิ่มเลย
เออ
ใส่ full gear มารอบนี้
ในนี้มีอาวุธอะเราเข้าไป search ดูครับ
โอเคครับ
มี AKM Mac AS
ไปลูกผมตามอยู่
9 ม
เหมือนหิวยังไงไม่รู้อะ <chuckles>
จริง
<laughs>
หิวจริง
หิวของอะ
เราเสียกันที่นี่ไปเยอะแล้วไงพี่
ครีม
เฮ้ยไอปิกล็อกไอเปิดล็อกตรงเนี้ย กูรำคาญคนที่ตกแมปจังวะ
ไม่ได้เอาไขควงมา
ห้องนี้ฟาร์มก่อนเลยครับห้องเนี้ยทั้งห้องเลยฟาร์มไปก่อนได้เลยครับ
โอเคครับ เสื้อกันฝน
5.56 สวยต้องการพอดีเลย5.56
กรรไกร
Deagle Flashlight เฮ้ยเคโม
เอาไปเลยครับ
อย่ามาวางแล้ววางกันในนี้ตายหมู่กันเลยนะ
อย่า
อันนี้
<laughs>
พืช อย่าทำ ใครยังไม่มีกระเป๋าใส่บ้างเนี่ย
ผมใส่อยู่
กระเป๋าเล็กกระเป๋าเล็ก
ของผมไม่มีเกาะผมยังไม่มีเกาะ
เอ้ยกระเป๋าเล็กอยู่ไหนอะผมไม่ได้เอากระเป๋ามา
เอากรอบไป
ผมไม่มีเกาะ
แบนเดด
ผมไม่ได้เอาเกาะมา
คุณเอาเกาะมาอยู่ไม่เหรอ
เอ้ยผมไม่ได้เอากระเป๋ามาผมพูดผิด
ผมให้คุณแล้วไม่เหรอคุณโน้ต
เดี๋ยว
เฮ้ยเดี๋ยวจะเล็กโน้ตไม่ได้ต้องดูคุณชิว
<laughs>
หนักกว่าเดิมอีก
เอามาแล้วไงแต่
MIE ประจำ MIE ประจำนี่ไง ประจำตี้เรา
อย่าเลยแฟมพอยไม่พอ <laughs>
แม่งมัน drop ระเบิดมือแล้วตัวเอาไปใช้น่าจะแตกกันหมดนะระเบิดมือในห้องนั้น
แตกกันหมดอ่ะ
<laughs>
<laughs>
ตรงนี้มี cleaver ครับซองธนู
นี่คือลงไปข้างล่างกันแล้วใช่ไหมเนี่ย
ยังเอาลงไปแล้วเหรอ
ผมนำทางมาให้ตรงนี้มี holo V3
มีนี่ดีกว่า
เอ้ยเมื่อกี้ลูกซองใครหยิบไปปะ
ใครไม่มีเกราะครับ
น่าจะมีเกาะกันทุกคนอ่ะใครมาลงแล้วไม่เอาเกาะมาจะตีมือให้เนี่ย
เกราะ
เออผมนี่แหละ
ผมให้เกาะเขาแล้วให้เกาะเขาแล้ว
เอ๊ะ
อันนี้เกาะโพลิสนะ
5.56นี่เป็นปืนอะไรนะ
5.56 AK47U
เฮ้ยเขาเป็นเกาะก่อนเขาเป็นเกาะแป๊บนึงนะ
อ๋อ
เอ้ย AK47U ผมขอ
อ๋อโอเค
ขอเป็นเกาะแป๊บนึงนะเกาะผมใกล้แตกเกาะตัวนี้
ไปไหนกันแล้วเนี่ย
มาถึงหน้า
กำลัง
ไอ้กระสุน AK47U อยู่ไหนอ่ะ.56อ่ะ
ทางเข้าละ
นี่อ๋อนี่ครับ
ไหน
อยู่ไปทางไอ้นั่นนะครับ ที่จะลงไปข้างล่างต่อ
มาครับลงมาลงมา
อันนี้ใช่ไหมครับ
เอา
ใช่ใช่ใช่ ปาตันลงมาก่อนปาตันมาทางนี้
ไหนคนไหน AK47U อ่ะ
ไปทางนั้น
นี่ตัวนี้ครับนี่
อ๋อโอเค
เอาไปเลยหนึ่งกล่องครับ
โอ้โห เดี๋ยวนะ คนละ56เลย
อ้าวไอ้มันเขียนว่า56ครับ5.56
เฮ้ย 5.5 ผมขอ
ไม่เป็นไรนั่น
ห้า
ไม่มี
ไหนอยู่ไหน
มันจะเขียนว่า 5.456 5.4
รอทุกคน standby
5.45มันจะเขียนว่า5.45กระสุน AK ถือ
ขอเติม
นี่ดอกไปแล้วผมดอกไปแล้ว
เจ๋วต้องการพอดี
เดี๋ยวพอเข้าไปในห้องนะครับข้าง บนหัวเรามันจะมีช่องอยู่เนี่ยพยายามแนะนำให้ อยู่มุมที่จะไม่ยิงกันเองนะครับเพราะซอมบี้มันจะตกมาจากข้างบน
รับทราบ
อยู่แนวเดียวกันอะอยู่คนละฝั่งกัน
นี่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 
พร้อมยังครับ
ไอ้นนท์มายังนนท์
เห็น
มาแล้วเนี่ย
เฮ้ยอย่าไปเรียกคุณนนท์เรียกคุณชิวเขาชื่อชิว
เดี๋ยว ขออัดกระสุนขออัดกระสุน
<laughs>
มาเข้ามาใกล้ๆฮะ
มานี่นี่นี่
เอ้ยอย่า
ฮัลโหลประจำ
มันยังไม่มีผีครับเข้ามาใกล้ๆเลย
เอาเข้ามาใกล้กันโอเค
เดี๋ยวมันจะเข้าประตูไม่ทัน
แป๊บนึงขอเวลาสักครู่
เอาทำละ
แป๊บนึงผมยังไม่พร้อมแป๊บนึงผมยังไม่พร้อม
มันนะ เมื่อกี้ผม
ตกจากข้างบนใช่ไหม
ขอจัด เอ้าเมื่อกี้ใครแม็ก M9 ไปอ่ะขอเหอะ
อ้าว M9 เหรอ
อ่า
ผมใส่กระสุนมาให้แล้วด้วยอ่ะ
โอเคโอ้ของครับ
มาครบยังมาครบยัง
ครบละ
สักครู่
อะไรลง
เดี๋ยว
เฮ้ยเฮ้ยทำไมเสียงมันเสียงขวา
รอพี่นนท์
มีใครอยาก repair ปืนก่อนไหมครับ เดี๋ยวไป
ไม่มี
ไม่ครับ
ผม
เอา
เดี๋ยวไป
ผมขอ repair
ใครไม่เอา ใครเอาที่ซ่อมมาผมไม่ได้เอาที่ซ่อมมาวะ
เอามาผมเอามา
ลืม ขอหน่อยกัน
ลูกซอง 75% ฮะ
มีใครไม่มี bandage ไหมผม drop bandage ใครไม่มี bandage เก็บเลยครับ
ผม
ให้เสร็จเอาให้เสร็จ
Painkiller คนละแผงครับ
คนละแผง Painkiller คนละแผงไปเลยคนละอันนี้เหรอ
<chuckles>
เออใช่
โอ้มันได้พันแค่คนละอันแค่นั้นแหละ
เฮ้ยเฮ้ยใครไม่ใส่หน้ากากใส่หน้ากากสปาร์ตัน
เฮ้ยไม่มี
เฮ้ยกูไม่มีหน้ากาก
หน้ากาก
เอาแย่แล้วสปาร์ตันมาลงไม่ได้ใส่หน้ากากอ่ะแย่แล้วไม่ได้ใส่สองคนด้วย
อ้าวชิบหายละ อ่าเอาไงครับหัวหน้า
มันเป็นแก๊สเหรอ
มัน
มันเป็น
ใช่
เป็นแก๊สครับ
เดี๋ยวผมวิ่งไปหาให้รอยเนี่ยครับนึง
เอาไงครับหัวหน้าปฏิบัติการ
เออมันลืมได้ไงวะ
ทำไมไม่พูดว่าไม่ใส่หน้ากากมาก็บอกให้ใส่หน้ากากมา
เออ ลืมโทษทีลืม
ทำไมไม่ยอมฟังคำสั่ง
ผมหาให้
เอาคุณชิว ทำไมคุณชิวทำงี้
โอ้โอ้โอ้สัตว์
เฮ้ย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 เลือดไหลเลือดไหลเฮ้ย
เอาอีกแล้ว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 
เอาดิผ้าพันแผล
<chuckles>
คุณชิวแม่งตกแมปอ่ะ
รู้ไหมว่าหน่วยสำรวจเขาเข้าไปตายกันกี่กลุ่มแล้ว
<laughs>
เขาสูญเสียหน้ากากสีชมพูไปกี่อันแล้ว
หน้ากากจะหมดบ้านแล้วเหรอ
นี่เหลือเซตสุดท้ายแล้วนะ
เอ้เส้นนี้เราไม่แตกกันนะเพราะเรามากันเยอะ
เดี๋ยวก็แตก
<laughs> ก็แตก
<chuckles> เดี๋ยวก็แตก
เดี๋ยวรู้เลยอะเดี๋ยวใช้คำว่าเดี๋ยวรู้เลย
พอ พอเหลือ ถ้าเราเปิดไม่ถูกห้องเดี๋ยวเราก็แตก
อุ๊ยเจอแล้วเจอแล้วหนึ่งอันเจอแล้วหนึ่งอันเดี๋ยวผมหาให้อีกอันหนึ่ง
โอ้ล็อกปิก
อยู่ไหนวะเนี่ยอยู่ไหนนี่อุ๊ยโอ้โฮเจอ AK เวรมาเจออะไรตอนนี้ ฉันเอาหน้ากาก
ทุกคนครับขี้เยี่ยวให้พร้อมนะครับ
เราให้คน
เอาให้เสร็จเรียบร้อยวะ
เสพบรรยากาศกันอยู่เนาะ เสพบรรยากาศการรอคอยไปใช่ไหมพวกที่บอกในคลิปแม่งกันเนี่ยทำไมไม่ทำคลิปยาวๆนะ <laughs> ดราม่าหน่อยละกัน
<laughs> ขี้เยี่ยวให้พร้อมนะครับทุกคน เอา
เข้าไปแล้วจะไม่ได้กลับออกมาฮะขี้ให้เรียบร้อย
กี้ครั้งสุดท้ายเหรอ
บอกเลยว่าเข้าไปแล้วจะ
ขี้อย่างสุดท้าย
เฮ้ยเดี๋ยว
ตายอย่างทรมาน
มีคนใส่กางเกงแบบว่ากางเกงโยคะด้วยวะ
อืม
มีคนใส่กางเกงโยคะด้วยวะ
อาโอเคผมเจอแล้วผมเจออีกอันหนึ่งแล้ว มาผมกำลังไปให้
เฮ้ยขี้ลอยได้เป็นก้อนเลย
เนี่ยใครเขากินของดิบเนี่ยขี้แตกเลยอะ
<laughs>
ขี้เป็นน้ำ
เฮ้ยขี้ลอยได้
เดี๋ยวลุงไปฟาร์มถึงไหนวะนะ
ไอ้ยขี้ลอยได้
แป๊บหนึ่งวิ่งไปเอาข้างบนไงมันจะมี
เฮ้ยผมเห็นขี้ลอยได้วะ
ห้องที่ drop บ่อยอยู่
<laughs>
เซิร์ฟมันเพิ่งรีด้วยไงของมันมาทุกกล่องกำลังเปิดอยู่เจอแล้วกำลังไปเอาไปให้
โอ้โห
น่าจะไหวอยู่มั้ง 93% เนี่ย 96%
โอ้โหไหวอยู่แล้วพี่
เดี๋ยว จริงๆเจอ3อันด้วยนะ มายังครับ
เนี่ย ถ้าตัวคุณ
อา drop แล้ว ไหนใครไม่มีอีกอันหนึ่งครับอะนี่
นะครับ
ถ้าคุณนนท์ไม่บั๊กเนี่ยก็คือถ่ายรูปกันได้เลยแต่แม่งตัวแม่งบั๊กแบบว่าเหมือนจะจมน้ำอ่ะ
ที่ซ่อมปืนหมดแล้วเหรอครับเนี่ย
มีอยู่
มีอยู่
หมดแล้วผมโยนไปให้แล้ว
อ๋อเหรอ
ยังไม่มี night vision
มีใครจะซ่อมอีกไหม
night vision
ผมใครดบ night vision วะ
เอาไว้ผมก็ได้ผม
ปะ
ครับ
โอเคพร้อมยังพร้อมนะ
เตรียมปืนครับทุกคนเตรียมปืนถือปืนไว้ในมือ
แล้วปืนกูเป็นปืนที่หายากที่สุดในเซิร์ฟเวอร์แล้วกูเอาลงมาบังเกอร์แล้วกูจะแตกไหมเนี่ย
แตก
จะแตกนะขอร้องอ่ะเอฟซีไม่หมด
แตกของ แตก
เฮ้ย
รีบเข้าครับรีบเข้ารีบเข้าครับรีบเข้า
14 นาที14 นาทีคืออะไร
มันจะนับถอยหลังไง ห้องประจำมุมเลยเห็นข้างบนไหมครับมันจะมีปล่องอยู่อะแต่ละรูมันจะเป็นจุดที่ซอมบี้จะตกลงมา
I hope you don't die too early and spoil our
อย่ายิงกันเองเด้อ
กูรู้เลย
You've got 15 minutes to show us how skillful you are.
ได้อันหนึ่งละ
Otherwise, the whole world will find out how your corpse looks like.
ไม่ใช่ห้องนี้ว่ะ ตอนนี้ขอนะใครจะฟาร์มของ
ถอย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 
ถอยอยู่
ออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อนอย่าเพิ่งดันทางอย่าเพิ่งดันทางกัน เปิดทีประตูก่อน
ทุกคนดูปล่องไว้นะทุกคนเล็งปล่องไว้ใครเล็งปล่องไหนบอก ผมเล็งปล่องด้านข้างที่เปิดอยู่ มาแล้ว
มาแล้ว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 
โอ้ยของผมเลย
ระวังยิงกันเองเด้อ
โอ้ยกูโดนยิงแล้วเนี่ยเองจะได้
เอ้ยข้างหลังข้างหลังใครโดนซอม
ใครยิงลูกซองระวังเพื่อนด้วยนะ
double feed
กูเลยเดี๋ยวจริงๆเลย
cover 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 ปั๊มยาแป๊บนึง
cover cover cover
พันแผล
ปั๊มยาก่อนใครปั๊มยาปั๊มปั๊มก่อนปั๊มก่อนเดี๋ยวจะได้เปิด
เหี้ยเอ้ยมองไม่เห็น
cover หน่อย
มาแล้วลงมาแล้วลงมาแล้ว
cover ผมดิ
cover
ไอ้ห้องนึงแล้ว
cover มิสนาไว้ โอเคพร้อม
ตัดเอ้ยห้องอาหารว่าง
ห้องอาหารว่าง เอา
โอเคเปิดต่อไป
สำหรับครบ
มาอีกแล้วทุกคนพร้อม
มามามาระวังระวัง
รอยิงกันเอง
เหลือวิสุดท้าย
โอ๊ยไม่เลือดตก
ยิงไม่ได้ ยิงไม่ได้ โอ้ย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 เฉียวหน้ากระสุน
โอ้ยเหี้ยเอ้ย
reload ก่อนแป๊บนึงคนเปิดอย่าเพิ่งขอ reload ก่อนใจเย็นทุกคน reload ทุกคน reload
reload อยู่ cover หน่อย
หายละ
แก๊สมาแล้ว
แก๊สมาแล้วแก๊สมาแล้ว
คนเปิดระวัง
เล่นชุดเล่นชุดยิงหัวยิงหัวทุกคนยิงหัว
โอ้ยผมโดนผมโดน
ผมกันไม่น่าผมกันไม่น่าหน่อย
ผมกันไม่ได้ผมกันไม่ได้ผมโดน
reload reload
โอ้ยโดนโดนโดน
ผมโดนผมโดน
เคลียร์แล้วเคลียร์แล้ว มีอีกวะ
ผม double feed ผม double feed
เคลียร์ยังเคลียร์ยังเคลียร์ยัง
ผมอยู่กับใครเนี่ย
แป๊บนึงแป๊บนึงขอพันแผลก่อน
อยู่กับลุงอยู่กับลุงอยู่กับลุง
ยิงหน่อยยิงหน่อย
ขอพันแผลขอพันแผล
ผมโดนผมโดนผมโดน
ตาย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 พันยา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 ก่อน
พันยาพันยา4 นาทีเหลือเฟือเหลือเฟือ
ห้องเมื่อกี้ปลดล็อกแล้วแต่ยังไม่ได้เปิดประตู
เปิดประตูเปิดประตูประตูประตูมีอะไรไหม
ผมพันยาอยู่ผมพันยาอยู่
ใครเลือดไหลใครเลือดไหลพันยา reload กระสุนรีอะไรก่อนครับ
ผมเจ็บเฮ้ยเดี๋ยวโมชั่นเจ็บ
ขอกิน painkiller ก่อน
มันเปิดประตูเจ็บหนัก
ใครอยากได้ชุดสีชมพูมาเอา
ใครจะเอาอะไรเอาเลยครับ
ชุดอะไรสีชมพูวะ
เปิดห้องให้
มาอยู่ตรงผมเนี่ยชุดสีชมพูอ่ะมา
ชุดอะไรอ่ะ
ชุดสูทชุดอะไรสีชมพูมาตรงผม
เปิดมาแล้วผมเปิดมาแล้วผมเปิดทุกห้องแล้ว
มาเอาเลยมาเอาเลย
ยังไม่หมดยังไม่หมด
โอ้ชุดสีชมพู
หน้าประตูนี้ยังไม่ได้เปิดพี่หน้า
เปิดไม่ได้แล้วลุงมันเปิดไม่ได้แล้ว
ใช่เหรอคีย์มึงหมดเป้า
มันล็อกแล้วลุง
เฮ้ยมีดีโด้ด้วยไอ้เหี้ยใจสัตว์อยากได้มานานแล้วดีโด้วะเนี่ยอร่อย
เปิดได้แค่นี้เหรอมันเปิดได้แค่นี้ทำไมลุงเปิดเยอะวะ
เดี๋ยวนะทำไมลุงเปิดได้ตั้งเยอะอ่ะตอนแรก
อันนี้คือเปิดหมดแล้วอ่ะมันล็อกแล้วอ่ะชุดพรางสีชมพูเย็ดเด้
เสร็จลุง
ชุดพรางชมพูไปแล้ว
เสร็จฉันแล้วนะ
ฮะเดี๋ยวนะ
เปิดได้แค่สามประตูเองเหรอ
ทำไมรอบนั้นลุงเปิดได้ตั้ง4 ประตู
เมื่อกี้ผมโดนผีตีแล้วมันล็อกไปเลยอ่ะ
ลองเปลี่ยนห้องดิลองเปลี่ยนห้อง
เปลี่ยนแล้วเปลี่ยนแล้ว
ไม่ต้องดูครีมครีมหลุดมือเปล่าครีมอ่ะ
นี่ไงได้อยู่ได้ห้องนี้ได้
ทุกคนพร้อมทุกคนพร้อมทุกคนพร้อม
ครีมมันหลุดมือทุกคนระวังมาแล้วมาแล้วมาแล้วระวัง
ใครจะอยู่หน้าผมนะผม
เฮ้ยผมโดนผมโดน
ไม่เลย
ถอยที่ข้างหน้าถอยมา
อุ้ย double feed
ถอยมาถอยมา
โอ้ยจะแตกกันจะแตกแล้วจะแตกแล้วจะแตกแล้วถอยก่อนอ๋อ cover หน่อย cover หน่อยห้องนี้ cover หน่อย
double feed
โดนโดนโดนผมโดนผมโดน
double feed
โดนลุมโดนลุมโอ้ยโอ้ยโอ้ยผมแตกโอ้ย
ก็แตกหนึ่ง
มึกมด
ใครแตกใครแตกใครแตก
ผมเองผมเอง
ผมโดนผมโดนผมโดนไอ้เชี่ยมึงหมด
เฮ้ยใครมีลูกเก้าบ้างใครมีลูกเก้ามม
ผมมึงหมดผมมึงหมดช่วยด้วย
เก้ามเหรอ
เออเก้ามมหมด
เอาผมมีอยู่แป๊บนึง
ช่วยผมช่วย
ทิ้งไม่ได้ทิ้งไม่ได้
ผมมึงหมดช่วยด้วยผมมึงหมดช่วยด้วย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 
ทิ้งแล้ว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 ห้องนี้ห้องนี้ห้องนี้สปาร์ต้า01ผม 4DHL พูด
เดี๋ยวผมไปช่วยเพื่อนก่อนหมดยัง
หมดแล้วหมดแล้ว
ผมโดนตบสลบ7 นาที
ผมเลือดไหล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 
ดาบคนตกอ่ะดาบคนตกอ่ะคุณดิวดาบคนตกอ่ะ
ใช่ใช่ใช่รู้อยู่รู้อยู่
โอเคห้องสุดท้ายแล้วผมเปิดแล้วห้องสุดท้าย
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิด
อย่าเพิ่งเปิดอย่าเพิ่งเปิดเพื่อนยัง
อย่าเพิ่งเปิด
ไม่เปิดครบหมดแล้วเปิดครบหมดแล้วไม่มีแล้วอีกห้องนึงมันล็อกเปิดไม่ได้
เติมกระสุนแป๊บนึงลูกหมด
เหมือนจะโดนกระสุนโดนนัดเข้าไหลนัดหนึ่งนะเมื่อกี้
ไปไปไปเหลือ1 นาทีเหลือ1 นาทีหนีได้ยังเนี่ย
ลุงกดสวิตช์กดสวิตช์กดสวิตช์ตรงกลางห้อง
เฮ้ยผม wake up ได้แล้ว
เพื่อนอยู่ลุงช่วยเพื่อนอยู่ให้เพื่อนปั๊มยาก่อน
ใครก็ได้ไปกดสวิตช์นะให้ประตูมันเปิด
โอ้เนี่ยเดี๋ยวผมไปเนี่ย
กดแล้วกดแล้ว
Seconds left.
จบแล้วเหรอ
เร็วเร็วเร็วรีบออกรีบออกเดี๋ยวถ้า30 นาที30วิมันหมดเดี๋ยวมันจะมีเลเซอร์ลงมาออกมาก่อนออกมาก่อน
ขอผ้าพันแผลหน่อยขอผ้าพันแผลหน่อย
ออกมาก่อน
โอ้ออกมาแล้ว
ออกมาข้างนอก
ใครเจ็บออกมา
ทำไมมันยืนนิ่งอ่ะ
ผม
เดี๋ยวออกมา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 ก่อน
เฮ้ยทำไมใครหลุดอ่ะ
ไอ้ตัวผมยืนนิ่งอ่ะ
เฮ้ยทำไมเซิร์ฟหลุดอ่ะ
เอาเซิร์ฟเป็นไรอ่ะทำไมทุกคนเดิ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 นมั่วตัวไปหมดเลยอ่ะ
อ้าวนั่นเองครับ
เซิร์ฟค้าง
เซิร์ฟระเบิดเหรอ เซิร์ฟระเบิดเลย
เวลาแบบ24วิเหมือนเดิม
เออ
นั่นดิ
แล้วทำไงอ่ะ
นั่นเองครับ ผมทำอะไรไม่ได้เริ่มผมจะก้าวแล้วผมก็น่าจะต้องออกเข้าใหม่ไหมครับ
เดี๋ยวมันใช่โดนเลเซอร์ลงมาปาดตายกันหมดนะ
อ่ะหลุดไปแล้วเซิร์ฟรีไปแล้ว